หนึ่งถุงครับผม ถุงที่สองครับพี่น้อง เบื้องข้างหลังผมว่านินจาเตา
หันมาดู
หันหน้ามาเบิ่งดูโอ้
สวัสดีครับ ดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพันจ้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หาหอยไปขายครับ
เฮ็ดหยังเฮ็ดแนวมาเฮ็ดให้ไข่ของกันคักกูเด้อ
เพิ่น อันนี้บ่ใหญ่บ่ค่อยนั่นปานใดแต่ก็ ใหญ่อยู่แต่บ่หลาย ผู้ใดสิเหลือหยัง
คือเดี๋ยวยำหอย
ใส่
ตัวที่ดีแล้วแต่พันจงอ่ะพี่น้องนะ ยุ่งมันแค่นี้ไม่เป็นไรเลย ฟังกันดิ
งามๆครับ สนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ
บัดนี้สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องที่น่ะ เข้าบ้านแล้วสิเข้าบ้านแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับจิมีมาเรื่อยๆล่ะพี่น้องเอ้ยครับสวัสดีครับพันจงสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องมาดู
ดีครับ
ไป
เออ
เป็นไงเฮา
มาทาน
หนักรถเลยดิเฮา ไปแล้วครับพี่น้องครับ
เอาไปให้เพื่อให้เขาเลยป่ะ
ไปรถ